ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน ถ้าสมมุติว่าพี่เท่และ Dark Speakerman เกิดต้องสู้กันเองขึ้นมาเนี่ย ทุกคนคิดว่าใครจะชนะ กับทฤษฎี What if Dark Speakerman Fight Plunger Cameraman เอาละทุกคนคิดว่าใครจะชนะไปหาคำตอบในคลิปนี้พร้อมกันเลย ช่องนี้จะทำสไตล์คล้ายๆกับแอนิเมชันนะ พี่เท่ โอ้ย พี่เท่มาพร้อม ไม้ดูดซ่วมแบบอัปเกรดแล้วด้วย แต่สาเหตุอะไรที่ทั้งสองคนต้องสู้กันล่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น Dark Speaker คือ ยังไง คือเหมือนน่าจะเป็นเหตุการณ์ในตอนที่70ที่ พี่เท่เขาไม่พอใจ Dark Speaker นะ ก็เลยสุดท้ายสู้กันเลย RIP ทั้งสองคนด้วยนะครับ พี่ โอเค Dark Speaker เนี่ยใช้มีด ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีหอกนะอุ้ยทุกคนดูสิ ดูแอนิเมชันการสู้นะสิทุกคน โอ้ อุ้ย ดูเหมือนว่าที่ดูดซ่วมของพี่เท่ ปลายจะเป็นมีดด้วยนะ อาวุธน่าจะโหดกว่าจักรวาลหลักจริงๆนะ เฮ้ย <coughs> โอ้โหโหดจัด มีดถึงกับหักเลยทีเดียวเชียว เอาละ โอ้โห มีหลายอัน มีหลายอันจัด อันนี้ สู้กันโดยใช้ อาวุธประจำตัวเฉยๆนะ ไม่ได้มี อ๋อ พี่ Dark Speaker มี jetpack นี่แต่ไม่ได้ใช้ แต่พี่เท่ไม่มี jetpack นะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนยังสู้กันด้วยกำลังและอาวุธประจำตัวอยู่นะ ไม่ได้ใช้ อุปกรณ์อื่นๆช่วยเลย ดูเหมือนว่า คนที่ได้เปรียบเนี่ยน่าจะเป็นพี่เท่นะครับ ถ้าในเรื่องของความไวเนี่ย พี่เท่น่าจะได้เปรียบDark Speakerman นะ อู้ Dark Speakerman แพ้ว่ะทุกคน โอ้ทำแอนิเมชันได้ดีมากนะ movement อะไรเนี่ย เดี๋ยวจัด โอ้จะแพ้ง่ายๆแค่นี้เหรอ ยังหรอก Dark Speaker ยังไม่ได้ใช้พลังลำโพงเลย อ้าว โอเคโผล่มาตรงไหนเนี่ย โผล่มาถึงตอนที่บุก ฐานพวกมันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหช่องนี้ป่าไม่ได้ react นานมากนะผลงานยัง epic เหมือนเดิมเลย เป็นแอนิเมชันแบบเป็นคล้ายๆอนิเมะอะนะตามสไตล์ของผลงานช่องนี้ อ้าวปืนมาจากไหน นี่มัน ปืนใหญ่พี่รองแบบ ขนาดย่อมๆเลยเอามาใช้กับ Dark Speaker นะ โอ้โหโคตรเท่ วู้ โอ้โหดูดิทุกคน โอ้ถ้าในจักรวาลหลัก Dark Speaker โหดขนาดนี้นะ ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย หนึ่งหนึ่งไอ Scientist Toilet ยังได้เลย เพราะว่าหนึ่งเลยเขาไม่แพ้เขาจะไม่แพ้พลังของทีวีนะ เท่ากับว่าเขาแทบไม่แพ้อะไรเลยนะ โทษทีครับ โอ้แล้วปืนนี้โคตรโหด เฮ้ย อ๋อใช่แต่ปืนนี้ ไอ <coughs> พี่ใหญ่มาแล้ว ปืนเนี่ยมันแรงก็จริงแต่มันแพ้เกราะนะ ที่ลาคาเมล่าแมนใช้แล้วโดนยิงโดนเกราะไปก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันนะมันแพ้เกราะ นี่เป็นพี่ใหญ่ร่างอัปเกรดแล้วด้วยนะจักรวาลนี้ พี่สามมา ร่างอัปเกรดเหมือนกันพี่สาม พี่รองนี่ยังไม่เคยอัปเกรดเลยสักครั้งนี่ไอ้อัปเกรดไปนิดนึงฝั่ง Skibidi Toilet อัปเกรดให้ อ้าว จะได้เจอฉากในตำนานอีกครั้งหรือเปล่าทุกคน น่าจะได้เจออีกครั้งนะฉากในตำนาน เอาไงโคตรเท่ละฉากนี้ ไอ้ดีเจมา เดี๋ยว Astro Toilet ก็ต้องมา ใช่ไหม <coughs> นั่นไง ทุกคนคิดว่าดีเจ Toilet ตายหรือยัง ป่าว่ายังไม่ตายนะยังน่าจะมีชีวิตอยู่ โอ้ยทำไมแอสโตหน้ามันหล่อจังวะ Skibidi Toilet จักรวาลนี้คือ หน้ามันไม่น่ากลัวนะหน้ามันหล่อ <laughs> เนี่ยถึงจะทำแบบพยายามวาดให้หน้ามันโรคจิตแค่ไหนมันก็แบบ มันก็ยังหล่อมันเหมือนตัวในอนิเมะมากกว่า ที่จะเป็นหน้าโรคจิต พี่รองบอก ไม่ต้องถึงมือ น้องสามกับพี่ใหญ่หรอกเดี๋ยวพี่รองจะจัดการให้เอง <coughs> นี่เขาพูดอะไรกัน อ้อเขาขอปืน ว้าว ฉากพี่รองโชว์ของ มาดูกันซิว่าจักรวาลนี้จะทำฉากพี่รองโชว์ของได้เฟี้ยวแค่ไหน เอาละ เตรียมตัวเตรียมใจดูฉากในตำนานของพระเอกในดวงใจป๋า ในแบบฉบับของอนิเมะได้ อู้หู อย่างกับดราก้อนบอลเนี่ยทุกคน ว้าว ลูกพี่ไม่ยิงครับลูกพี่พุ่งเตะเลย ว้าว ปืนยิงอะไรไร้สาระใช้วิชากังฟูเลย เฮ้ย มีตาด้วย เหมือนมาดาระเลยอ่ะ เหมือนอะไรเนตรวงแหวนอ่ะทุกคน พี่ลองอย่างเท่ ว้าว โอ้ยป่าชอบจักรวาลนี้จักรวาลนี้สุดจัด จักรวาลนี้นี่ทำพี่รองได้ถูกใจป่ามากดูดิทุกคน มองด้วยตาเปล่าไม่ทันนะความเร็วของพี่รองตอนได้บูสต์มาแล้ว ว้าว ต่อให้มาทั้งกองทัพพี่รองก็ไม่แพ้ ดู พุ่งหลบแบบ ตาเปล่ามองไม่ทันนะทุกคนเร็วมากอาจจะเร็วกว่ากลิชทอยเลตในจักรวาลจริงอีกนะด้วย speed ระดับนี้เนี่ย โอ้นี่อัปเกรดมาไม่ได้อัปเกรดปืนนี่อัปเกรดแบบ คล้ายๆกับ อัปเกรด hyper เขาเรียกว่าอะไรนะ hyper instinct อะ สติรวดเร็วร่างกายตอบสนองรวดเร็ว super instinct ใช่ไหม super instinct ไอ้ปืนก็ได้อัปเกรดเหมือนกันนี่ไง โอ้ยซัดจริงๆนี่คือ ทั้งกองทัพมาก็เละ โอ้โหพี่รองโคตรโหด ยังไม่จบฮะพลังแกนกลางมาด้วย ว้าวว้าว อ้าวฉากในตำนานก็ยังไม่ทิ้งโอ้โหนี่ยิ่งกว่า360องศา หมุนแบบโอ้โหพี่รอง พี่รองโคตรโหด ดูด้วยสิทุกคน อ๋อมันถูกใจป๋าจริงๆพี่รองเวอร์ชันนี้ ว้าวโคตรเท่ แอสโตอะไรก็มาโอ้โหมันอยากจะกล้ามาเจอพี่รองโหดขนาดนี้ You all will die เอ็งนั่นแหละที่จะต้องตาย เฮ้ยพูดว่าอะไร
Main expansion.
พูดว่าอะไรฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออก เฮ้ยมีพลังอะไรด้วยเนี่ย What เฮ้ยอึ้ง ไม่ใช่มันนะป๋าอึ้งเมื่อกี้พลังอะไรอ่ะ นี่กะจะมาดู พี่เท่สู้กับ Dark Speaker นะ ได้มาดูความโหดของพี่รองแทนเฉย กลับมาที่พี่เท่ อุ้ย ตามต้นฉบับเลยติดระเบิดมา อุ้ยเตะกระเด็นเลย เหมือนตัวละครในจักรวาลนี้จะฝั่งอเลียนจะโหดกว่าปกติประมาณ 2-3 เท่านะทุกคน เนี่ยทั้งพี่เท่ทั้งพี่รองอะไรแบบโหด โหด โหดจัดเลยอะ โหดแบบสไตล์อนิเมะนะทุกคนนะ อุ้ย แล้วเข้ามาคนเดียวด้วยนะพี่เท่เนี่ย พี่เท่แกเข้ามาคนเดียวนะไม่มีพวกนะ อ้าวจะเฟี้ยวไปไหนล่ะ จะเฟี้ยวไปไหนล่ะพี่เท่นะ เกินไป ฉากนี้ใช่ไหมที่พี่เท่จะล่องหนเนี่ยแล้วก็จะไปเจอกับ ไอ้ด็อกเตอร์ อ๋อยังต้องไปเจอห้องทดลองก่อนนี่ใช่ไหม ต้องไปเจอห้องทดลองของ Secret Agent ก่อนนี่ โอ้ยถูกมันเจอเข้าแล้ว เนี่ยบุกมาคนเดียวจริงๆด้วยพี่เท่ เฮ้ย เห็นไหมอย่างที่ป๋าบอกไหมจักรวาลเนี่ย ฝั่ง Alliance มันจะเก่งกว่าปกติอ่ะ 2-3 เท่า ถ้าเอาจริงๆนะพี่เท่ไม่มีอุปกรณ์อะไรมันสู้ Skibidi Toilet ตัวใหญ่ที่อัปเกรดมาแล้วอย่างนี้ไม่ได้หรอก นี่แต่ในจักรวาลนี้สู้ได้นะ เป็นรูปคนนั่งส้วม พี่เท่ถึงกับงงเลยอะไรวะเนี่ย ออกโตปัส ดูความโหดของพี่เท่ แต่โหดแค่ไหนเจอพลังทีวีโอเค โอเค โอ้เราได้ jetpack มาแล้วทุกคน เฮ้ออะไรอ่ะหมายถึงอะไรเมื่อกี้ทำไมมีเพลงจีนเข้ามา จบ โอ้โหทุกคน โคตรสนุกเลยช่องของพอลนะไปดูกันด้วย เอาล่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet ผลงานจากช่อง Paul อ่านว่า Paul ใช่ไหมประมาณนั้นแหละนะคือตอนแรกเนี่ยก็จะมาดู Dark Speakerman สู้กับพี่เท่นะครับจบลงด้วยการอึ้งไปกับผลงานของเขานะทำได้ดีสุดๆไปเลยนะและน่าจะเป็นเพียงช่องเดียวนะครับที่ทำ Skibidi Toilet ออกมาได้คล้ายคลึงกับดูอนิเมะที่สุดนะตอนนี้อ่ะแล้วป๋าถามหน่อยคิดว่าในจักรวาลหลักนะถ้าเกิด Dark Speakerman สู้กับพี่เท่จริงๆเนี่ยใครจะชนะเอาแบบว่าไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะไม่มี jetpack ไม่มี glitch ช่วยนะมีแต่กำลังของตัวเองแล้วก็อาวุธประจำตัวสู้กันถ้าถามป๋านะป๋าว่า Dark Speakerman ชนะเพราะว่าคืออาวุธพี่เท่อะมันโหดก็จริงแต่มันโหดเฉพาะกับพวก Skibidi Toilet เท่านั้นนะครับเอามาใช้กับฝั่ง Alliance กันเองเนี่ยไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่นะส่วน Dark Speaker เนี่ยมีมีดโอ้โหมีดก็รู้อยู่นะว่ามันทำร้ายได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Skibidi Toilet หรือว่าฝั่ง Alliance นะมันจัดการได้หมดแถม Dark Speaker ยังมีพลังลำโพงอีกนะคือพี่เท่เนี่ยมันได้เปรียบแค่ความไว กับประสบการณ์เท่านั้น แต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยยังต้องยกให้ Dark Speaker นะครับ แต่มันก็เป็นแค่ความคิดของป๋านะ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ